กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการหมุนตามวันในเย็นวันนี้นะครับ
ค่ะ
เรื่องของการ สั่งจ่ายตัวเม็ดเงินเนี่ยนะครับ ก็มีการจ่ายกันได้หลายแบบนะคุณสันพร
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
เป็นเงินสดก็ได้นะครับหลังๆมาก็จะเป็นการโอนเงินกันเยอะนะครับ
ค่ะ โอนใช
ห่ รือว่าบางส่วนถ้าเป็นเม็ดเงินเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีการจ่ายเช็คกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้เช็คนะครับ
ติดสปริงหรือเปล่า
นะครับเด้งดึงเด้งดึงนะฮะ
<laughs> ค่ะ เด้งดึงค่ะ
ก็มีหลายเคสเหมือนกันหลายกรณี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ว่าเกิดเช็คติดสปริงแล้วก็เด้งนะฮะมีปัญหาตามมา
ใช่ค่ะ เมื่อไปขึ้นเงินแล้วมันไม่ได้เนาะ
ครับ
ไม่มีเงินนะคะ ค่ะ
ครับ จึงเป็นที่มานะครับในส่วนของ การ ร่างขึ้นมาเกี่ยวกับพรบเช็คเด้งนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้แหละครับจะมาให้ความรู้กันนะครับ เกี่ยวกับพรบเช็คเด้งนะฮะ
ค่ะ
ว่าคืออะไรนะทำไมต้องมีพรบเช็คเด้งด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางรายการได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะครับ จากท่านยุพาภรณ์ ศิริกิจพาณิชย์กูลครับ รองอธิบดีกรมบังคับคดี รักษาการผู้อำนวยการกองกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมจะมาให้ความรู้ในเรื่องนี้กันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ท่านรองอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส วัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณนันทประสาทพรคุณ สันพรนะคะ
ค่ะ
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ ท่านรองคะ อันดับแรกเลยนะคะมารู้จักกันก่อนว่าหลักการของพรบเช็คเด้งเนี่ยมันคืออะไรคะ
ครับ
คือพรบนี้ก็ใช้ชื่อเต็มๆว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คพุทธศักราช 2534 นะคะ
ครับ
ค่ะ
ฉบับนี้จริงๆเป็นกฎหมายเป็นมีโทษทางอาญา ค่ะกำหนด
อืมค่ะ
เพื่อที่จะให้ผู้ที่ออกเช็คเนี่ย พึงระมัดระวังในการที่จะออกเช็คให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการบังคับใช้เพื่อเป็นกลไกในการชำระหนี้ค่ะ นะคะวัตถุประส
อืม
อืม
ครับ
งค์ของพรบนี้ค่ะคือป้องกันผู้ที่เจตนาจะออกเช็คโดยไม่มีเงินนะคะ
ครับ
ค่ะ
หรือเช็คขณะที่เงินในบัญชีเนี่ย ไม่มีอยู่แต่แรกนะคะหรือว่า
อืม
อืม
ครับ
เป็นการออกเช็คในจำนวนเงินที่สูงกว่าเงินที่มีอยู่ในบัญชีคือลดระดับมาแต่ละข้อที่ได้กล่าวมานะคะ
ค่ะ
รวมถึงกับ
ครับ
ลักษณะที่มีความผิดฐานอื่นด้วยก็เป็นลักษณะของการโกงเจ้าหนี้หรือฉ้อโกงในลักษณะที่ถอนเงินมาทั้งหมดโดยที่ไม่พอชำระหนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะหรืออีกข้อหนึ่งก็คือ มีการห้ามให้ธนาคารที่จะต้องจ่ายเงินตามเช็คเนี่ยปฏิเสธการจ่ายเงิน
อืม ครับ
ลักษณะ
อ๋อ
ก็กำหนดโทษทางอาญาขึ้น
ค่ะ
ครับ
เป็นโทษทั้งจำทั้งปรับก็ได้หรือจะปรับอย่างเดียวก็ได้ค่ะคือโทษปรับก็ปรับไม่เกิน
ฮะ อืม
60,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน1 ปีค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
แล้วที่ผ่านมานี่ความเสียหายมันรุนแรงมากมันเยอะมากเลยเหรอครับทำไมถึงต้องมีพรบเช็คเด้งโดยเฉพาะเพื่อจะมาดูแลกำกับตรงนี้โดยเฉพาะเลยอะครับกฎหมายอื่นๆโดยทั่วไปไม่สามารถที่จะมาจัดการได้เหรอครับ
ค่ะ คือด้วยสมัยก่อนนะคะต้องบอกว่าในยุคปี
ครับ
2534 เราก็จะเห็นว่าการชำระเงินเนี่ยการใช้เช็คหรือตั๋วสัญญาใช้เงินเป็นเรื่องที่ใช้เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะเป็นกลไกการชำระหนี้ได้อย่างดี
ค่ะ
ครับ
ทำให้บทบาทของตัวเช็คหรือตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยมีบทบาทในการชำระหนี้หรือใช้ เป็นกลไกหนึ่งในการยืดระยะเวลาชำระหนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทำให้ กฎหมายส่วนนี้เกิดขึ้นมาเพื่อป้องกันคนทุจริตเนื่องจากว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ย้อนไปดูในระยะที่ช่วงเวลานั้นมีประสบผล การดำเนินการเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
ตัวพรบเช็คที่เราใช้เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้คนทุจริต ในการที่จะเอาเช็คจ่ายชำระเช็คไปโดยที่ ไม่มีเงินในบัญชีนะคะอันนี้น่าจะเป็นสาระสำคัญซึ่งต่อมาเนี่ยบทบาทของเช็คเนี่ย
อืม ครับ
ได้ลดลงเนื่องจากธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีวิธีการโอนเงิน
อ๋อครับ
ผ่าน ชำระหนี้มากขึ้น
ค่ะ
และมีบัตรเครดิตหรือ credit card ที่ใช้ในการชำระหนี้ทดแทนได้ค่ะตัวเช็ค
อืม
อืม
จึงลดบทบาทลงตามความเจริญก้าวหน้าของกลไกทั้งระบบเศรษฐกิจแล้วก็กลไกการพัฒนาด้านนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไปด้วยค่ะ
ค่ะแล้วเนื่องจากมันมีการพัฒนานวัตกรรมทางด้านต่างๆที่แบบมันไม่ได้ใช้เช็คแล้วนะคะ
ครับ
เลยทำให้ต้องมีการปรับแก้พรบปรับแก้กฎหมายตัวนี้หรือเปล่าคะ
คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าโดยหลัก
อืม
ของการดำเนินการเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าเช็คเป็นเครื่องมือในการชำระหนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วการกำหนดกฎหมายในลักษณะที่มีโทษทางอาญานะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดูแล้วอาจจะขัด มีความไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญเสียทีเดียวนะคะ
อืม ค่ะ
อืมครับ
ซึ่งมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย พยายามจะให้เราต้องมีการทบทวนนะคะหรือการปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็นหรือไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ หรือเป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพนะคะ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะให้พึงกำหนดโทษทางอาญาเฉพาะความผิดที่ร้ายแรงเท่านั้นนะคะ
ครับ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นตัวที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะฮะรวมทั้งอะไรครับเชิญต่อครับ
รวม
ครับ
ถึงกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและสิทธิทางการเมืองนะคะ
ค่ะ
ก็จะกำหนดให้บุคคลจะถูกจำคุกเพียงเพราะเหตุว่าไม่สามารถปฏิบัติการชำระหนี้ตามสัญญามิได้อันนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญด้วยค่ะเพราะ
ครับ
อืม
อืม
ว่าการชำระหนี้ถ้าเรามองมันเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องทางแพ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
เรื่องทางแพ่งแล้วก็สามารถเรียกร้องให้ชำระหนี้ได้ทางแพ่งก็อาจโทษทางอาญาความจำเป็นอาจจะ มีลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่า พอเราเอาโทษทางอาญามาบีบคั้นเพื่อให้การชำระหนี้เนี่ย ก็จะพบว่ามันไม่เป็นธรรมเราจะเห็นข่าว
อืม
ในสังคมปัจจุบันเนี่ยเรื่องการชำระหนี้กลายเป็นเรื่อง เรื่องสำคัญใช่ไหมคะนี่ก็
ครับ
ค่ะ
แย่แล้ว
ค่ะ
มีโทษทางอาญาอีกยิ่งซ้ำเติมเขาเข้าขึ้นมากเข้าไปกว่าเดิมอะค่ะ
อืมครับ
อืมค่ะ
ก็เลยมีการพัฒนาปรับปรุงกันมาแล้วก็จากกฎหมายเดิมก็ใช้มานานแล้วด้วยนะฮะกว่า30ปีแล้วนะฮะมาจนถึงตรงนี้ก็พัฒนาให้เข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางกระทรวงยุติธรรมก็เลยเป็นเจ้าภาพในการปรับแก้ไขกฎหมายตรงนี้ขึ้นมาตอนนี้ดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วครับท่านรองครับ
ค่ะ ค่ะในการเป็นเจ้าภาพในความหมายค่ะขออนุญาตจะชี้แจงเนื่องจากว่าเป็นเรื่องรักษาการตามกฎหมายนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะ ที่ของแต่ละหน่วยงานที่ รัฐมนตรีที่รักษาการตามกฎหมายจะต้องทำหน้าที่ในการทบทวนกฎหมายอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของขั้นตอนที่ดำเนินมานะคะ ก็ตัวร่างที่ยกเลิกพระราชบัญญัติเขาใช้คำว่า พระราชบัญญัติยกเลิกพระราชบัญญัตินะคะว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คได้มีการเสนอครม.เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2565 ซึ่งมติครม.ก็อนุมัติหลักการไป
ค่ะ
แล้วก็ได้ส่งทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ พิจารณาถ้อยคำแล้วก็ปรับปรุงให้มีความเหมาะสมซึ่ง ได้มีการประชุมคณะกรรมการไปเมื่อวันที่ 18 แล้วก็วันที่ 25 ที่ผ่านมา 2 ครั้งนะคะ
ค่ะ
ได้ดำเนินการมาเกือบจะเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็จะนำเข้าสู่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มีความสมบูรณ์ว่าการยกเลิกกฎหมายในครั้งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินการที่อยู่ในระหว่างปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะ เรื่องที่ค้างดำเนินการพิจารณาในชั้นศาลนะคะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
บุคคลที่ถูกต้องขังที่เรือนจำหรือถูกคุมประพฤติหรือมีการฟ้อง ในคดีแพ่งซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินการในคดีฐานความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คส่วนนี้อยู่ด้วยนะคะเพื่อให้
ค่ะ
ลดข้อขัดข้องกับตัวเจ้าหนี้เองซึ่งได้ใช้สิทธิ์ไปแล้วนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบให้กับทางผู้ที่ต้องคำพิพากษาให้ได้น้อยที่สุดนะคะ
อืมแล้วระหว่างที่การปรับแก้ไขอยู่ตอนเนี้ยค่ะถ้าเกิดว่ามันมีคดีความเกี่ยวกับเช็คเนี่ยต้องทำยังไงคะ
ครับ
คือคดีความอ่ะมันก็ยังเดินอยู่ไปอยู่
อ๋อ
ตามปกติอะค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ครับ
ระยะเวลาเดิมตามร่างค่ะที่ว่าให้มี120วันนะคะที่ให้มีผลใช้บังคับเนื่องจากว่าลักษณะของกฎหมายที่เป็นคุณนะคะ
ค่ะ
ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ให้เห็นว่าเบื้องต้น ควรจะให้มีผลทันทีเมื่อประกาศบังคับใช้
อ๋อครับ ไม่มีสุญญากาศเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่ง ไม่มีอากาศใช่ค่ะถูกต้องค่ะไม่มีอากาศให้มีผลบังคับใช้เลยแต่
อืม ครับ
ค่ะ
การบังคับนี้ค่ะเครื่องมือจะต้องมีความครบถ้วน
ครับ
ค่ะ
พิจารณาอย่างด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทาง ท่าน ได้สอบถามมาว่าอ้าวแล้วกรณีที่ค้างคดีที่ค้างอยู่ล่ะจะ
อืมค่ะ
อาครับ
ใช่ไหมคะ คดีที่ค้างอยู่นะคะค้างพิจารณาก็ต้องจำหน่ายคดีเลยนะคะจำหน่ายคดี
ค่ะ
อืม
เป็นการถาวรไปแต่ว่า ในบางลักษณะของการพิจารณาคดีของศาลค่ะอาจจะไม่ได้มีความผิดฐานเดียวนะคะ
ครับ
ต้องทำใจว่าความผิดที่ได้จำหน่ายคือเพียงความผิดเกี่ยวกับ ความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คเท่านั้นนะคะความผิดฐานอื่นถ้าเขาถูกฟ้องร่วมกันก็ยังคงดำเนินการไปตามปกติ นะคะ
อ๋อครับ
สิทธิในการฟ้องแพ่งที่ค้างดำเนินการอยู่ที่เป็นไปตามพรบความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คก็ยังคงดำเนินต่อไปได้จนจบ
ค่ะ
นะคะ
อืม
หรือมีการตกลงอะไรกันในระหว่างนี้ซึ่ง ในรายงานกระบวนพิจารณาของศาลได้ เป็นสัญญาประนีประนอมผ่อนปลนกัน ก็คงมีผลใช้บังคับแล้วก็มีผลสภาพบังคับหากเขาไม่ชำระอันนี้อาจจะเป็นในเนื้อหาขั้นตอนต่อไปอาจจะเรียนชี้แจงให้ทราบเบื้องต้น ในเรื่องของกระบวนการก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ตอนนี้ขั้นตอนการดำเนินการต่อจากนี้ไปเนี่ยกว่ากฎหมายจะจบที่ปลายทางก็ใช้เวลาอีกพอสมควรเหมือนกันนะครับยังมีปัจจัยต่างๆอะไรที่กังวลไหมครับหรือว่าที่จะต้องมีการนำมาพิจารณากันอย่างละเอียดรอบคอบไหมครับ
ใช่ค่ะ คือปัจจัยในทาง positive ก็ในทางที่จะเขาเรียกส่งเสริมให้คนในประเทศ
ครับ
เห็นถึงความตระหนักของตัวเช็คอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เข้มข้นในเรื่องของทางธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะในส่วนของการออกมาตรการ เราจะพบว่าในปัจจุบันนะคะ
ครับ
กระบวนการข้อมูลการรับรู้เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ง่ายยิ่งเราเห็นว่าเรามีเครดิตบูโร
อืมค่ะ
เราก็จะพบว่าปล่อยสินเชื่อให้ใครเนี่ย
อืม
จะมีการตรวจสอบคัดกรองโอกาสที่จะเกิด การไม่ชำระเงินตามเช็คเนี่ยถามว่ามีไหมก็อาจจะยังมีอยู่แต่จะมีน้อยลงเนื่องจากว่าผู้ที่ใช้เช็คเนี่ยจะเป็นผู้ที่ มีความสามารถในการใช้เช็คเนื่องจากการปล่อยสินเชื่อหรือการอนุญาตให้ใช้เช็คของสถาบันการเงินก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะสถานการณ์อย่างที่ นำเช็คไปใช้ในทางที่ไม่สุจริตอ่ะก็มีบ้างแต่ก็จะน้อยลงและสามารถอยู่ในจุดที่ควบคุมได้หรือไม่ส่งผลกระทบในทางเศรษฐกิจจน เกิดผลในทางที่ เขาเรียกไม่สมควรถึงขั้นยกเลิกกฎหมายเราเรียกเช็คเด้งอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
พรบเช็ค
ใช่ค่ะ
จนเกินไปอะค่ะเพราะว่า
อืม
เมื่อเรายกเลิกแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีเครื่องมืออื่นในการที่จะฟ้องร้องเขานะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ฐานอื่นไม่ว่าจะเป็นฐานความผิดฐานฉ้อโกงก็ยังสามารถดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ได้ค่ะ
อืม
อืมครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าพรบเช็คเด้งเนี่ยจะผ่านทั้ง3วาระเลย
ก็อยากจะให้เป็นเช่นนั้นเพราะว่า
ครับ
ในส่วนนี้จริงๆเรื่องของการทำ ยกเลิก
ค่ะ
กฎหมายนี้นะคะ
ค่ะ
เป็น นโยบายจากคณะกรรมการระดับชาติมา ทั้งสองคณะทั้งคณะกรรมการปฏิรูปคณะกรรมการแก้ไขหนี้สินรายย่อยนี่คือมีประเด็นในส่วนของอยากจะให้ทางกระทรวงยุติธรรมดำเนินการซึ่งตอนแรกนะคะเราวางแผนว่าจะดำเนินการในปี67ด้วยซ้ำไปอะค่ะนี้ด้วย
ค่ะ อืม
อืม
นโยบายมาก็ รีบดำเนินการในทันทีแล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นจาก ผู้มีส่วนได้เสียในระดับ เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะก็จะมีทั้ง
ครับ
สมาคมธนาคารไทยผู้ประกอบการ
ค่ะ
ลักษณะใกล้เคียงเขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะมีผลส่งผลกระทบต่อการบังคับใช้อยู่อะค่ะท่านก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า ควรจะมีการยกเลิกแต่ขณะเดียวกันก็ควรมีมาตรการรองรับที่ทำให้
ครับ
ความน่าเชื่อถือของ
อืม
การใช้เช็คเนี่ยเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้นได้มาตรฐานขึ้นค่ะ
ค่ะ
ครับจะใช้มาตรการอะไรครับท่านรองครับหลังจากยกเลิกพรบเช็คเด้งไปแล้วจะต้องกำหนดมาตรการแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถืออย่างไรให้กับเช็คได้ครับ
ค่ะ
ตัวมาตรการเองค่ะอย่างที่ได้นำเรียนนะคะว่า
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะออกมาตรการคัดกรองลูกค้า
ค่ะ
สำหรับ ใช้เช็ค ให้ธนาคารพาณิชย์ถือปฏิบัตินะคะ
ครับ
ค่ะ
โดย
อืม
มีการกลั่นกรองลูกค้าก่อนเปิดบัญชี
ครับ
หรือเขาจะเรียกว่าหลักเกณฑ์การรู้จักลูกค้า โดย
อืม
อ๋อครับ
ต้องรู้จักลูกค้าก่อนแล้วก็สำหรับบัญชีเงินฝากของสถาบันการเงินซึ่ง
ค่ะ
เป็นมาตรฐานในการคัด เลือกลูกค้าผู้ขอใช้เช็คที่มีคุณภาพแล้วก็จะส่งผลให้เกิดความน่าเชื่อถือในการใช้เช็คในขณะเดียวกันอาจจะมีความเข้มข้นในส่วนนี้ มากขึ้นนะคะเพื่อให้แสดงถึงเสถียรภาพทางการเงิน
ค่ะ แล้วหลังจากยกเลิกพรบนี้แล้วถ้าเกิดว่ายกเลิกได้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยประชาชนนั้นยังสามารถใช้เช็คได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋ออันนี้คือเรื่องความรับผิดอันเกิดจากการใช้เช็คค่ะเราต้องแยกกันเช็ค
อ๋อค่ะ
คนไทยเขาก็อยู่ของเขาตามปกติค่ะเพียงแต่ว่าพฤติกรรมไม่พึงประสงค์อ่ะที่เคยอาจใช้เครื่องมือในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาต้อง มีโทษจำคุกอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะไป แต่ว่าสิทธิ์ใน
อืม
อืม
การฟ้องคดีแพ่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกอย่างยังเป็น
อืม
ปกติตามเดิมเพียงแต่ว่าโทษในทางอาญาที่นำมาใช้บีบคั้นลูกหนี้เนี่ยก็จะหายไปเท่านั้นนะคะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ ครับ
คนใช้เช็คอาจจะอันนี้เข้าใจค่ะว่าจะมีความกังวลเรื่องว่า ผู้ที่ มีสิทธิ์ที่จะใช้เช็คอยู่แต่จะมี
ค่ะ
ไม่พึงประสงค์เช่นว่านั้นอยู่ใช่ไหมคะ
คือเหมือนกับว่ายังสามารถ
ค่ะ
ใช้เช็คเป็นเครื่องมือในการชำระหนี้ได้อย่างปกติทั่วไปไม่เป็นไรก็คือยังใช้ได้
ถูกต้อง ใช่ค่ะไม่ได้กระทบเป็นเรื่อง
อา ค่ะ
เขากฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายในเรื่องในไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้เช็คนะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราลดเครื่องมือในการบังคับการชำระหนี้
ค่ะ
ครับ
เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีโทษยาออกเท่านั้นในทางแพ่ง
อืม
สามารถดำเนินการได้ยังฟ้องร้อง
เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ได้ ตามปกติเลยค่ะ
อืมครับผม
อืม ก็คือถ้าคุณนำเช็คไปใช้ในชำระหนี้หรือใช้ในทางที่มันถูกอ่ะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
อืม
ไม่กระทบคนสุจริตค่ะ
อาค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ครับถ้าเราตกเป็นผู้เสียหายจากความผิดเกี่ยวกับการใช้เช็คครับจะมีการใช้กฎหมายใดแทนได้บ้างครับ
คือถ้าเราตกอยู่ในเป็นผู้ที่จ่ายเช็คแล้วไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ
ครับ
ก็ยังมีความผิดฐานฉ้อโกงตามกฎ
อืม
หมายอาญามาตรา341อยู่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งยังเข้าองค์ประกอบของความผิดนั้นอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เขียนชัดแต่ว่า เห็นได้ชัดเกี่ยวกับการเจตนาทุจริตของเขาในการที่จะ มาหลอกลวงเราให้ได้ไป
ค่ะ
จำนวนเงินที่ ตกลงกันไว้นะคะแล้วเอาเช็คมาเป็นเครื่องมือในการชำระหนี้
ค่ะ
สามารถสืบเจตนาได้ค่ะโทษที่ลงเนี่ย เป็นโทษที่สูงกว่าด้วยนะคะสูงกว่าพรบความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คซึ่งเป็นโทษจำคุก1ปีไม่เกิน1ปี
อืม ค่ะ
ค่ะเอาไว้คือ กลไกของกฎหมายยังมีอยู่เพียงแต่ว่าเขาเรียกลดระดับของกลไกที่เคยได้ใช้ง่ายขึ้นให้ไม่มีอยู่เท่านั้นเองแต่ก็ไม่ได้เสียไปเพียงแต่ว่าไม่ได้ตรงจากสิ่งที่เคยมีอยู่ในปัจจุบันเราต้องตระหนักนิดนึงว่าจำนวนกฎหมายที่เราใช้นะเมื่อเปรียบเทียบจากเขาเรียกปริมาณของผู้ที่ถูกบังคับใช้เรา
อืม
ค่ะ
พบว่า จากกรมราชทัณฑ์เนี่ยในปีงบประมาณ 2564 มีผู้ที่ต้องคำพิพากษาเนี่ยประมาณ 196 ราย
ค่ะ
ครับ
นะคะ ถูกคุมประพฤติอยู่ที่ 305 รายแสดงว่าเรากำลังใช้กฎหมายกับคนเพียง
อืม
กลุ่มเล็กๆ
ค่ะ
ถ้าเรามองแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
การ ถามว่าการลดหรือการยกเลิกส่วนนี้ ก็น่าจะดูสอดคล้องเพราะว่าคนจำนวนไม่มากที่ถูกดำเนินการทางกระบวนการทางอาญานะคะซึ่งมันจะเป็นกว่าเพราะบางทีเขาอาจจะเกิดสาเหตุของการไม่ชำระจาก
ค่ะ
ในภาวะเศรษฐกิจก็ได้อาจจะไม่ได้เรื่องของเจตนาที่ไม่มีเงินใช้เงินตามนั้นแต่แรกก็ได้ค่ะเพราะว่า
อืม ครับ
มันเจตนาเป็นเรื่องภายในใจอะค่ะมันก็บอกไม่ได้แต่พฤติกรรมมันเห็นได้ชัดว่าเราไม่มีเงินเราก็เลยโดนฟ้องดำเนินคดีได้อะค่ะ
อืม
อืมค่ะค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองมากครับที่มาให้ข้อมูลที่น่าสนใจในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับพรบเช็คเด้งนะครับขอบพระคุณมากครับท่านรองครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณยุพาภรณ์ ศิริกิจพาณิชย์กูลนะครับเป็นรองอธิบดีกรมบังคับคดีรักษาการผู้อำนวยการกองกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมครับ
ค่ะ